เดี๋ยวเรามาคุยกันสบายๆเนาะโอเค เดี๋ยวเราให้ดู รีวิวหลังทำเสร็จทันทีนะครับของน้องก๊อตนะครับอ่า เดี๋ยวเราให้ดูรอบๆก่อนว่าตอนนี้โครงหน้าหลังทำเสร็จทันทีนะครับ จะไม่เห็นรอยเขียวช้ำเลยนะครับ ทางคลินิกนี่คุณหมอจะออกแบบทรงให้ก่อนทำแล้วก็จะให้คนไข้นำรูปที่ต้องการมาให้คุณหมอเป็น reference นะครับสำหรับว่าอยากได้ประมาณไหน คุณหมอก็จะเลือกเลือกให้ตามกำลังเนื้อนะครับเอาแบบที่ใกล้เคียงความต้องการที่สุดเลย อ่าจมูกโด่งมีมิติมากขึ้นเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวถามน้องก๊อตนิดนึงครับ
ครับผม
อ่าเป็นไงบ้างครับคุณหมอ
คุณหมอมือเบามากเลยครับผม ทำก็จะเสียวๆนิดๆครับตอนตะไบ
อ๋อตอนกังวลมีความกลัวนิดหน่อยใช่ไหม
ตอน ใช่ครับผม ตอนแรกกลัวมากเลยครับผมตอนมา แต่ตอนนี้พอทำแล้วรู้สึกแบบว่าไม่เจ็บครับ เจ็บนิดเดียวครับผม
อ่าแป๊บเดียวด้วยเนาะ
ครับผม
อืมแล้วเห็นหน้าหลังทำแล้วเป็นไงบ้างครับ
หน้าหลังทำเปลี่ยนไปเยอะเลยครับผมเหมือนคนละคนเลยครับ
เห็นไปเยอะเลย อ๋อแต่ยังเซอร์ไพรส์ตัวเองเลยใช่ไหม
ใช่ครับผม
โอเค เดี๋ยวขออนุญาตเปรียบเทียบรูป before after ของน้อง ก๊อตใช่ไหมโอเคน้องก๊อตนะครับ
ครับผม
อ่าจะเห็นว่าน้องก๊อตตอนนี้คือหน้ามีมิติมากกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ ของเดิมเนี่ยก็คือเป็น คนที่โครงจมูกนะครับ อ่าดูนะครับ สั้นนะครับ แล้วก็ทำให้ไม่มีความมั่นใจเนาะ
ครับ
ก็เลยพอดีเห็นเพื่อนที่ทำงานใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม
อ่าเขาทำไปแล้วเป็นไงบ้างถึงถึงมั่นใจว่ามาทำที่นี่แล้วหน้าเปลี่ยนแน่นอน
เขาบอกว่าทำดีมือเบาครับหมอมือเบา
อื
ครับผมและไม่เจ็บครับ
ม อ่า
แล้วก็เขียวบวมช้ำน้อยมากครับผม
แล้วแล้วจริงไหมจริงไหมเจ็บไหม
จริง ไม่เจ็บครับผม
ไม่เจ็บเนาะ
ครับ
โอเคดูหน้าตรงนะครับ จะเห็นว่า อ่าจมูกดูยาวขึ้นนะครับ แล้วก็จะดูหน้าเรียวขึ้นทันทีเลยนะครับ แต่เดี๋ยวรอดูตอนช่วง จมูกเข้าที่รัดแกนนะครับ ระหว่างคิ้วตอนนี้มันก็จะมีอาการบวมยาชาเนาะแต่ถ้าเกิดมันลงแล้วนะครับ แล้วก็หนึ่งเดือนเนี่ยพอมันจะคมมากขึ้น มันก็จะดูเป็นมีมิติมากขึ้นแน่นอนอ่า เอ่อมีอะไรอยากฝากบอกเพื่อนๆที่กำลังชมไลฟ์สดอยู่บ้างครับ
ฝากด้วยนะครับผมสำหรับคนที่อยากทำนะครับผมไม่เจ็บอย่างที่คุณคิดนะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคนที่อยากทำ
อืม โอเค คือตอนนี้ของ Banana Clinic นะครับมีสามสาขานะครับที่เปิดทำการอยู่ตอนนี้ก็คือมีสาขากรุงเทพนะครับ แล้วก็สาขากรุงเทพอยู่แถวๆนวมินทร์นะครับ อยู่ใกล้โรงพยาบาลพญาไทนวมินทร์ครับ แล้วก็ ที่ชลบุรีก็จะมีเส้นบ้านเก่าพานทองนะครับ เป็นสาขาอมตะนคร แล้วก็เป็นอยู่ทางบ่อวินนะครับใครอยู่โซนนั้นก็สามารถทักมาสอบถามเส้นทางได้นะครับ เพราะบ่อวินเราก็จะมีคลินิกอยู่หลังโรบินสันเลยนะครับ ใครทำงานอยู่แถวนั้นก็สามารถเลือกรับบริการได้ตามความสะดวกนะครับ แต่ต้องเช็คคิวคุณหมอก่อนนะครับ คุณหมอก็จะเดินทางลงไปดูแลเคสให้เลย เห็นแล้วหน้าเปลี่ยนจริงๆเลยนะครับ ดูจมูกยาวขึ้นมากว่าเดิมแล้วก็ดูมีมิติมากขึ้นนะครับ นี่ทั้งหล่อทั้งคมแน่นอนนะครับ ผิวคมเข้มแบบนี้นี่ถ่ายรูปขึ้นแน่นอน โอเคไงฝากและฝากแชร์ด้วยนะครับ ใครสนใจทักมาสอบถามตอนช่วงนี้นี่ก็ Work from home กันนะครับ ก็มีโอกาสก็มารับบริการกันได้เลยนะครับ ไม่เขียวไม่ช้ำใส่หน้ากากแล้วก็ไม่มีใครรู้ละ ถอดออกมาแล้วหล่อสวยเลยเนาะ โอเค ขอบคุณมากจ้า